ล่าสุด ส้ม ยังไม่กล้าลงมติว่าจะนิรโทษมาตรา 112 หรือไม่
พี่น้องครับ วันนี้อย่างที่บอกพี่น้องทราบนะครับ มีหลายเรื่อง เดี๋ยวจะพูดกระชับกระชับ เรื่องอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องที่พวกเรารณรงค์ การต่อต้านการนิรโทษกรรมมาตรา 112 ใช่ไหม พี่น้องจำได้ไหมว่าการนิรโทษกรรมมาตรา 112 มันมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามผลักดันให้นิรโทษมาตรา 112 ด้วย นั่นคือกลุ่มขบวนการล้มล้างการปกครองที่หลอกเด็กไปติดคุกใช่ไหม แต่ขอให้พี่น้องภูมิใจเพราะพลังของพวกเราชาวคปท.และคนไทยทั้งประเทศ วันนี้เรายันมันได้ครับพี่น้องครับ ผมทราบข่าวว่าณขณะนี้ ล่าสุดมันยังไม่กล้าลงมติว่าจะนิรโทษกรรมมาตรา 112 หรือไม่ครับพี่น้องครับ เพราะมันกลัวพลังของพี่น้องประชาชน เพราะเราสัญญากันไว้อีกหนึ่งสัญญาว่าวันใดมันผ่านกฎหมายนิรโทษ 112 วันนั้นรวมพลใหญ่แน่นอนครับ พี่น้องครับ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าพวกเราเอาจริง ถ้าพวกมึงนิรโทษ 112 ระดมพลใหญ่ลุกขึ้นยืนขอเสียงหนะครับพี่น้อง ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย ถ้ามึงนิรโทษ 112 เราจะระดมพลครั้งใหญ่ครับ